สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำเค็มบักนัดนะคะ ส่วนประกอบของเราก็จะมีเนื้อปลาสวายหั่นค่ะ เกลือค่ะ แล้วก็เนื้อสับปะรดสับนะคะ วิธีการทำคือเอาเนื้อปลาสวายค่ะ มาใส่ สับปะรดนะคะ คั้นเอาแต่เนื้อ เกลือค่ะ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้1 คืนและนำมาบรรจุขวดค่ะ พอเราได้เค็มบักนัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงขั้นตอนบรรจุขวดค่ะ เราก็จะมาบรรจุ โอเคแล้ว พอบรรจุขวดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ